Round 1
มา คู่เอครับคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดในช่องทางของมวยเด็ด789ครับ ถีบซ้ายมาก่อนครับแตะมาแตะมาฮะแตะไว้ก่อนครับจังหวะนี้ครับ มุมแดงนี่สี่มนุษย์ มุมน้ำเงินพันกรครับ อายุนี่ต่างกันเลยนะฮะ
10 ปีค่ะ
10 ปีครับ อย่างที่คนแซวครับว่ารุ่นน้ากับรุ่นหลานนะครับ แหมว่าไป
จากสถิติการชกนี่ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะต่างกันแค่10ไฟต์เองค่ะโค้ชเชอายุต่างกัน10 ปี
ครับ
สถิติการชกต่างกัน10ไฟต์ ส่วนสูงต่างกันแค่1 เซนติเมตรแหมเลข1เยอะนะคะคู่นี้
มาครับ อย่ามาแตะคืนครับ แตะไปก่อนครับวัดระยะอาวุธวัดความหนักแรงทีบขวามาครับพันก่อน กรรมการอับดุลอาริมอิสซาฮาครับ หัวหน้ากรรมการชุดกรรมการสนามมวยเพชรบัญชาครับ มาเป็นผู้ตัดสินชี้ขาดบนเวทีในไฟนี้
แม่สีผมของพันกรนี่ได้ใจเลยนะคะ สวยโอ้โหถีบวืดไปค่ะทางด้านของสี่มนุษย์
เมื่อกี้แกถีบแล้วแกตามด้วยศอกซ้ายนะครับจังหวะตามรวดเร็วเหลือเกินครับ
โอ้โห
โอ้โหอย่าได้ละสายตาเด็ดขาดนะฮะ
มองไม่ทันเลย
เดินเข้าหาครับ แต่ซ้ายมาก่อนครับทางด้านของพันกร สี่มนุษย์ขยับเข้ามาครับถีบซ้ายดักทำลายจังหวะครับพันกร สี่มนุษย์เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายเตะพับในมาก่อนครับ
อ่ะโดนกระจับค่ะโค้ชเช
สี่มนุษย์
กางเกงวันนี้ทั้งคู่นี่หลวม <laughs> ท่านกรรมการเลยจัดระเบียบกางเกงให้นิดนึงค่ะ <laughs> โอ้โห นี่ค่ะยังวัดระยะกันอยู่ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะคะถีบทำลายจังหวะได้สวยค่ะพันกร
เหยียบซ้ายมาครับพันกรครับ เหยียบเข้าหาครับซ้ายซ้ายครับ เหยียบออกมา โอ้โหฮุกซ้ายครับ ทางด้านของแม่ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ สี่มนุษย์ เหยียบซ้ายมาครับพันกร สี่มนุษย์ยับคืนเหมือนกันครับ ต่างคนต่างยังไม่เร่งครับกระโดดสลับขาเตะครับพันกรครับจังหวะนี้
โอ้โห แม่สวยค่ะ นอกจากสวยงามแล้วก็ โอ้โห แสดง skill การใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยค่ะ
มาครับเหยียบซ้ายขู่ไว้ก่อนครับพันกรครับ เหวี่ยงหมัดขวามาครับทางด้านของแม่สี่มนุษย์ สายคืนเหมือนกันครับพันกร เริ่มใส่ความหนักแรงเข้าไปในอาวุธครับ อย่าได้ลาวๆครับอย่าได้ลาวๆครับพักก่อนสักครู่
End of round 1.
เวที
เอาละค่ะสี่มนุษย์เดินเข้าไปค่ะแลกแข่งกันแล้วค่ะตอนนี้ ทางด้านของคุณแดงพัดเนียมนะคะบอกว่า แดงหยุดนานแดงนี่หมายถึงสี่มนุษย์เหรอคะสี่มนุษย์นี่ มีรายการที่เพชรบัญชาบ่อยๆอยู่นะคะคุณแดง
โอ้โหเหวี่ยงมันขวาไปครับทางของสี่มนุษย์ครับระวังครับ เริ่มใส่ความหนักแรงเข้าไปในท่วงท่าครับ แม่อย่าเหลาๆครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ ขวาตัดขาไปก่อนครับพันก่อน สี่มนุษย์เดินเข้าหา สายหน้าถีบดักไว้พันก่อน สี่มนุษย์สายเตะพับในครับ เตะพับนอดคืนมาครับพันกรครับถีบดักไว้ครับพันกร ยับสายโอ้ยเตะขาขวาดักไว้ครับทางของสี่มนุษย์
โอ้โห เริ่มใส่ความเดือดเข้าไปแล้วค่ะสวัสดีคุณแสงอรุณนะคะ แสงอรุณดินสมอเน่งโอ้โห โดนเหลี่ยมหรือว่าเสียหลักล้มเองค่ะลูกนั้น
เตะเขาแต่เราลื่นครับ
อ๋อ
เตะเขาแต่เราลื่นเองครับลงไปนั่งเขลงครับเมื่อกี้นะฮะ มาครับลุยกันต่อครับ จังหวะนี้ยับซ้ายยับซ้ายครับ ช่วงนี้จะละสายตาลำบากครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ชิงจังหวะกันอยู่ครับเผลอเป็นไม่ได้ดักเข่าซ้ายครับโอ้เจอศอกซ้ายขึ้นเอาเข่าขวาครับสี่มนุษย์แม่ครับมาเป็นชุดล็อกไว้ก่อนครับ
โอ้โหโอ้โห
กรรมการแยกออกมา
นี่ค่ะ ความสดนี่จะทางด้านพันกรนี่จะเอาความสดมาบดทางด้านของสี่มนุษย์ได้หรือเปล่าหรือว่าสี่มนุษย์ยังคงความเก๋าสดบดความสดเอาไว้ได้เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ความเก่าความเหนียวเปรียบเสมือนหมูโคครับมันต้องเคี่ยวมันต้องแหม่ให้มันเหนียวให้มันแข็งให้มันข้นครับ
<laughs> ไม่นะคะโค้ชเค ยิ่งอันนี้ยิ่งหมูยิ่งนุ่มนะ หมูโคอ่ะ
ผมเจอแต่หมูโคแข็งฮะสงสัยคนละสูตรกันครับผมจังหวะนี้อ่ะ
เดี๋ยวให้แม่ทำให้กินค่ะโค้ชเค
มาดูกันต่อครับทีมาครับสี่มนุษย์ พันกรยับซ้ายขู่ไว้ก่อนครับพันกรครับ ยับซ้ายขู่ครับพันกร สี่มนุษย์เตะขาต้นขาครับ โอ้ซ้ายสูงโอ้โห ลงไปนอนหงายแล้ววันครับแข้งซ้ายครับโอ้โหยังไหวหรือเปล่าครับจังหวะเผลอนิดเดียวครับแข้งซ้ายขึ้นบันเสียนของพันกรครับโอ้สี่มนุษย์ลงไปนอนหงายแล้ววันเลยทีเดียวครับโอ้โหสับมือชกครับแข้งซ้ายขึ้นบันเสียนครับพันกรมัดซ้ายครับพันกรยับซ้ายครับพันกรเอาแล้วครับสี่มนุษย์สี่มนุษย์ฟื้นหรือยังครับสี่มนุษย์ฟื้นหรือยังจังหวะนี้
โอ้โห โอ้โห ขาเป็นเลข 8 โอ้โห ขาเป็นเลข8เลยค่ะเพลียงเลยค่ะสี่มนุษย์โอ้โหโดนน้องเล่นงานเข้าไปแล้วค่ะจังๆเลยค่ะ เริ่มฟื้นแล้วค่ะตอนนี้
เดินเข้าหาครับเอาหมดยกระฆังช่วยพอดี จะเป็นยังไงครับจะเอาคืนได้หรือเปล่าครับ ยกที่3ครับยังมีโอกาสอยู่ครับสี่มนุษย์เดินเข้าหาครับเหยียบซ้ายขู่ครับพันกรเหยียบมาครับจังหวะนี้ดักเขาครับเขาเจอศอกครับถีบออกมาครับพันกร สี่มนุษย์ยังคงเดินเข้าหาเหยียบซ้ายมาครับพันกรครับ1-2ครับพันกรครับเขาล็อกในครับตีเขาครับสี่มนุษย์เอาละครับ ยังไงครับตีมาได้ไหม ได้ไหมแหมไม่ถนัดกรรมการแยกมา
โอ้โห งานหนักไปตกอยู่ที่สี่มนุษย์แล้วค่ะตอนนี้ สวัสดีมิสเตอร์รับบีนนะคะนี่หัวหน้าคณะ WMC สมุยค่ะสวัสดีคุณทักษิณนะคะสวัสดีคุณวัชรินทร์และสวัสดีคุณลาชัยชนะค่ะ
แข้งหมาแข้งคืนครับถีบดักไว้ครับพันกรครับสี่มนุษย์ตามบทสี่มนุษย์เตะลูกนี้หลุดเอาลื่นครับ โอ้โห เสียหลักครับเสียหลัก แม่ครับอุ้ยศอกซ้ายครับสี่มนุษย์เดินเข้าหาศอกขวาคืนครับพันกรเอาครับศอกแรกศอก
โอ้โห
ให้มาก็แลกคืนครับอย่าไปหยุดครับแข้งซ้ายถีบมา ออกมาแข้งขวาดักไว้แข้งขวาคืนมาเหมือนกันครับไม่มีใครยอมใครครับสี่มนุษย์ตามบทตามบี้ตามขยี้ให้แหลกครับ
นี่ค่ะโอ้โห โดนเทลงไปอีกแล้วค่ะเสียเหลี่ยมน้องอีกแล้วค่ะสี่มนุษย์ นี่ค่ะโอ้โหแต่ก็ยังเดินด้วยความมุ่งมั่นค่ะจิตใจนักสู้ค่ะสี่มนุษย์ โอ้ยได้ไปสองเข่า อ่ะพันกรได้มาหนึ่งเข่ากรรมการแยกค่ะ
ว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับสี่มนุษย์เดินเข้าหาครับตามบทเข้ามาครับ เตะตัดขามาก่อนครับสี่มนุษย์ สี่มนุษย์ตามบทครับ
โอ้ เลื
1-2ครับ
อดใครคะโค้ชเช
พันกรครับ ไม่ทราบครับเอาแข้งขวาครับสี่มนุษย์แข้งขวาคือพันกรครับเดินเข้าหาอ๋อเป็นทางด้านของพันกรครับพันกรคิ้วซ้ายแตกครับ
โอ้โห
พันกรคิ้วซ้ายแตกครับจังหวะนี้ครับสี่มนุษย์เดินตามบทสี่มนุษย์เดินบทครับยังไงดีครับแต่นงเข้ามาแข้งขวามาเอาแข้งขวาคืนครับพันกรถีบซ้ายมาครับพันกรเข้ามาดักเข่าขวาครับพันกรสี่มนุษย์เข่าขวาครับสี่มนุษย์เอากรรมการแยกมา
โอ้โห เลือดกระจายแล้วค่ะพันกรไหลลงตาด้วยค่ะ โอ้โห สีเดียวกับสีผมเลยค่ะ คนหนึ่งได้แตกนะคะคนหนึ่งนับค่ะ โอ้โห
เอาแล้วครับมาครับ ยังไงดีครับสี่มนุษย์ตามบทอยู่ครับสี่มนุษย์เล็งอยู่เอาแข้งขวาดักไว้ก่อนครับสี่มนุษย์สี่มนุษย์เดินตามบทพันกรจะเอารอดยังไงพันกรดักเข่าขวาโอ้ลื่นลงไปครับแม่จังหวะลื่นครับ โอ้โหพื้นสนามคงจะสะอาดเกินไปครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับสี่มนุษย์ สี่มนุษย์ก็ออกแข้งขวามาพันกรเข้ามาแล้วเคลียร์ลงไปครับแม่
แม่ โดนไปสองเหลี่ยมแล้วนะคะสี่มนุษย์ ก็ไม่ได้ทำให้สี่มนุษย์ย่อท้อลงไปโอ้โหศอกขวาวืดไป
มาครับศอกซ้ายทิ่มเข้าไปครับทีมาครับทางด้านของพันกรเอาหมดยกพอดีพักก่อน
พันกรดัก เอ็น
แข้งคืนครับ พันกรนี่กาจะบันเซียนครับแต่ยังเอาไม่อยู่ครับ แตะนวมไปก่อนทีไปก่อนครับพันกรทีบดาวไว้ครับพันกรครับ แม่จะสอกแต่ไม่ถึงดีครับจับตีเข่าครับสี่มนุษย์ วงในครับตีเข่าครับสี่มนุษย์อ่ะล็อกอยู่ครับตีเข่า ตีเข่าซ้ายสี่มนุษย์แล้วแหม่กรรมการแยกมา
มนุษย์ตีเข่ายัด ไม่ย่อท้อ มนุษย์ไม่ย่อท้อค่ะเดิน บทเดินมีเอ้าคืนแค่ ก่อน
เอาครับไปครับจังหวะนี้แข่งมาครับ
โอ้
เดินเข้าหาครับ เดินบทเดินบี้ไปก่อนครับ ขดแข้งขวาไปแข้งขวาขึ้น ศอกซ้ายครับสี่มนุษย์ แม่จะเทลงแต่ว่าติดเชือกครับกรรมการแยกมา
แม่ยัง ก่อนนี้น่าจะมี นะคะโอ้โห มนุษย์ก็เดิน ก่อนหายใจเลยค่ะ
มาครับวางไว้ก่อนครับ กรรมการแยกออกมาครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ ยังไงดีครับแหมล็อกไว้ครับยังไม่ทำอะไรครับไม่ทำอะไรกรรมการแยกมา
มาค่ะมาค่ะ พันกรจะได้มีเวลาหายใจไหมคะสี่มนุษย์นี่บี้เหลือเกินแต่ว่าสี่มนุษย์นี่ต้องเอาบทเรียนก่อนหน้านั้นมาใช้ด้วยนะคะเดินเข้าไปนี่โดนพันกรดักเตะก้านคอลงไปนับหนึ่งเลยค่ะ โอ้โหโอ้โหได้มาสองหมัดค่ะพันกร นี่ค่ะโอ้โหเน้นวงในแล้วนะคะสี่มนุษย์ตอนนี้
มาครับก็ยังไม่มีใครยอมใครครับพันกรก็ไม่ยอมเหมือนกันครับเพราะว่าได้นับครับมาครับตีเขาครับสี่มนุษย์อ่ะ ตีเขาขวาสี่มนุษย์อ่ะ แหม มันไม่ถนัดดีครับกรรมการแยกมานะครับมาสร้างจังหวะกันใหม่ที่กลางเวทีครับสี่มนุษย์เดินเข้าหาครับมัด1-2ครับพันกรซ้ายสี่มนุษย์เข้าขวาเข้าขวาเข้าขวาครับสี่มนุษย์เข้าขวาสี่มนุษย์กรรมการเข้าไปแยก
ไม่หมดนะคะสี่มนุษย์โอ้โหโดนพันกรดักจิ้มค่ะ แต่ว่าสี่มนุษย์ถึงตัวแล้วค่ะแล้วก็ประเคน เข่าเข้าไปค่ะ
ช่วงปลายของยกที่4ครับ ยังเดินเข้าหากันต่อครับเข้าไปครับตีเข่าขวาสี่มนุษย์เข้าขวาสี่มนุษย์พันกรยังไงดีครับพันกรครับพันกรดันให้ติดเชือกก่อนครับพันกร แหมจับเชือกไว้ครับกรรมการแหมแงะยากครับแงะยากแงะช้าครับแงะช้าโอ้โห เอาหมดยก
End of round 4
ในช่องทางโอ้ย YouTube มาร้อยกันต่อครับจังหวะนี้
เอาละค่ะ ไม่ยอมค่ะสี่มนุษย์ ไม่ยอมอ้าวพันกรก็ไม่ยอมเช่นกันโอ้โหยกสุดท้ายใส่กันให้หมด กรรมการต้องแยกค่ะ ใส่ให้หมดค่ะยกนี้ยกสุดท้าย
เดินลุยเข้าหาครับ ยังไงดีครับมันตีเขาได้เข่า2ดอกเข่า3ดอกครับทางด้านของสี่มนุษย์ แม่แต่เป็นเข่าสี่ข้างครับ แม่มันโดนไม่เต็มดีครับกรรมการดึงมาที่กลางเวทีครับทีบดักครับทางด้านของพันกร ทีบดักไว้ครับพันกรครับสี่มนุษย์เข้าไปยับตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับตีเข่าขวาครับศอกครับพันกรครับยังไงครับตีเข่าซ้ายสี่มนุษย์ตีเข่าซ้ายสี่มนุษย์โอ้
กอดแน่นๆไว้นะคะ สี่มนุษย์ทำได้แค่เข่าสีข้างค่ะโอ้โหกอดไว้แน่นเลยค่ะพันกร
ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าครับแข้งขวามาเจอเข่าคืนครับเข่าซ้ายเข่าขวาเข่าซ้ายครับ แม่เป็นห่วงกรรมการครับเดี๋ยวกรรมการเข้าไปห้ามแล้วเจอลูกหลงครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับสี่มนุษย์เข่าขวาสี่มนุษย์เข่าขวาขึ้นมาพันก่อนอ่ะ เข่าซ้าย กรรมการแยกมา
เอาละค่ะความหนักใจไปอยู่ที่กรรมการอีกแล้วค่ะพันกรนี่ได้ไปหนึ่งนับนะคะแต่สี่มนุษย์นี่ก็เดินบี้ไม่หยุดเลยค่ะ โอ้โห แม่ เข้าไปค่ะสี่มนุษย์
ใส่ให้สุดลุยกันต่อครับเข่าขวาร้อยนัดซัดต่อครับร้อยนัดจัดอย่าหยุดครับแม่ครับ เอาเสียงรัวปีรัวกลองเป็นสัญญาณที่จะบอกว่า ใกล้จะหมดยกสุดท้ายครับแข้งขวาสูงครับพันกรเข้ามาสี่มนุษย์ แม่กรรมการก็เข้าไปห้ามไวครับ เอาแงะช้าครับแงะช้า <laughs> เริ่มแยกช้าครับจังหวะนี้
ใส่ให้หมดค่ะแล้วไปหยุดที่เสียงระฆัง ใส่เข้าไปค่ะใส่ให้สุดค่ะ ใส่ให้สุดกันไปเลยแล้วไปหยุดที่เสียงระฆังกันเลยทีเดียว อ่ะสี่มนุษย์ก็ไม่เข้าแล้วหรือเปล่าคะตอนนี้
ยังไงครับยังเข้าต่อยังเข้าต่อครับพี่เลี้ยงบอกเอาต่อเอาเลยเอาเลยตีเข่าซ้าย กรรมการโอแยกโอจับเชือกครับโอ้โหพันกรจับเชือก <laughs> เอายังไงครับ เอาละครับเริ่มเดินอย่างมั่นใจทั้งคู่ครับ แม่อย่างนี้ก็ต้องมาลุ้นที่คะแนนครับ
End of final round นี่ค่ะรุ่นน้องก้มกราบรุ่นพี่เลยนะคะรุ่นพี่ก็ กราบคืนค่ะแสดง ความเคารพกัน
We have one more fight. We have one more fight.
ขอพวงมาลัยให้นักมวยหน่อยค่ะ มาลุ้นผลคะแนนกันค่ะ
And the winner is Red Corner C Manud.